สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีนะคะ ทุกคน วันนี้ดิฉันก็เกิดความโมโหแล้วก็ความเสียใจไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนหน้านี้คือคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็ตอนที่ถ่ายนี่คือโมโหมากก็พูดไปในในหลายคำที่มันไม่น่าฟังเนาะความที่แบบโมโหแม่แมวอะค่ะ ก็เลยตัดเสียงออกนะคะ แล้วก็เอามาพูดใหม่นะคะ คือตอนที่อัดคลิปเนี่ยคือตวาดแม่แมวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขานอนทับลูกค่ะทุกคน แล้วลูกเขาเสียชีวิตแล้วนะคะ ดิฉันก็พยายามนะคะ แล้วก็อยากจะเลี้ยงลูกเขาเองนะคะ ตัวนี้คือแบบน่ารักมาก แล้วก็อยากจะเลี้ยงดูเขาอย่างดีนะคะ เพราะว่าแต่น้องยังไม่ลืมตาดูโลกนะคะ น้องเพิ่งคลอดวันที่ห้านะคะ และวันนี้ก็วันที่ วันนี้วันที่แปดนะคะ ทุกคนอ่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเห็นเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งดิฉันก็ได้เข้ามาดูแล้วนะคะ ว่าน้องยังดูดนมแม่อยู่ พอหลังจากนั้นดิฉันก็พักเที่ยงนะคะ ก็งีบหลับดิฉันก็ไปหลับในบ้าน พอออกมาดูข้างนอกอีกทีหนึ่งคือน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ เสียชีวิตแล้วดิฉันก็เสียใจนะคะ ก็ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเช้าเพิ่งจะตั้งชื่อให้ว่าปังปังนะคะตั้งชื่อให้แล้วก็กะว่าจะไปซื้อตะข่ายมาทำกรงให้เขานะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาโดนรถเหยียบ แล้วก็เลยจะทำเป็นกรงให้เขาได้อยู่ในกรงเวลาที่เราไม่อยู่บ้านอะไรแบบนี้ แต่ยังไม่ทันได้ไปซื้อกรงมาทำเลยค่ะทุกคน น้องก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ คือดิฉันก็ดุแม่แมวนะคะ ก็พูดเสียงดังในคลิปตอนจังหวะที่อัดนะคะ ก็เลยฟังดูไม่ค่อยเพราะนะคะ <laughs> ก็เลยมาอัดเสียงใหม่นะคะ ทุกคน ฉันก็เสียใจนะ บอกไม่ถูก มันตอนที่พูดคือโกรธมากวิบแบบโกรธนะคะ โกรธแม่แมว คือเราก็อยากจะเอาเขาไปเลี้ยงในบ้านอยู่ด้วยกัน แต่ทุกครั้งที่เอาเข้าไปนะคะ เราก็จะเกาท้องให้แม่แมวเพื่อให้แม่แมวเนี่ยเขาไว้ใจเราแล้วก็ให้ลูกอยู่กับเรา แต่พอเราเกาท้องให้แม่แมวสักพักพอเลิกเกาเขาก็คาบแมวคาบลูกของเขาอะค่ะ ออกไปนอกบ้าน ดิฉันก็เลยต้องยอมนะคะ เอาใส่กระมังแล้วก็เอาวางไว้ตรงอ่ะนอกชานแล้วก็เอา คือเขาชอบอยู่แบบแอบแอบหลบๆอะค่ะ ก็เลยต้องเอากระดาษลังมาปิด แล้วก็ทำให้เขาอยู่อะค่ะ ได้อยู่ได้ดีนั่นแหละ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็เลี้ยงลูกไม่รอดเนาะ ถ้าใครติดตามตั้งแต่คลิปที่เขาคลอดนะ เขาจะเป็นแมวที่ห่วงลูกมากค่ะทุกคนเขาเพิ่งแม่ของเขาเนี่ย แม่แมวตัวเนี้ย อุ้มท้องมาอยู่กับเรา อ่าไม่ใช่มาอยู่กับเราเลยมาคลอดข้างบ้านเราคอกที่แล้วนะคอกก่อนหน้านี้ แล้วก็ตายสองตัวแล้วก็เหลือตัวหนึ่ง แล้วก็มาโดนรถเหยียบตายไป แล้วก็มาท้องอีกนะคะ รอบนี้ก็กะว่าจะไม่ให้ท้องแล้วนะคะจะจะพาไปทำหมันเลยนับสามสิบวันคือ คลอดวันที่ห้านับไปสามสิบวันก็น่าจะตรงวันที่สี่ วันที่สี่เดือนหน้านะคะก็จะพาแม่แมวไป อ่าทำหมันนะคะเพราะว่า ไม่ได้แล้วค่ะเขาเป็นคนเป็นแมวที่เลี้ยงลูกไม่เป็นนะคะ อืมเขาเลี้ยงลูกไม่เป็นแบบบางทีเขาให้นมลูกแล้วเขาเผลอเผลอหลับทับนะคะเราดูที่ตัวของน้องนะคะตัวน้องจะแบนเลยนะคะตัวแมวตัวเนี้ย และไอ้ตัวที่คลอดมาก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ที่ว่า อ่า แมวที่คลอดออกมาแล้วตายเลยที่แบบ ขี้แตกแล้วก็มีเลือดอะที่คลอดใต้ถุนบ้านนะคะ คือตัวนั้นก็จะ โดนทับขี้แตกเหมือนกันค่ะน่าจะคลอดออกมาแล้วก็ หรือยังไงหรือสายตาแม่แมวไม่ดีหรือยังไงดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเขา เขาก็ดูรักลูกนะเขาเลียเขาหอมเขาให้ลูกดูดนมเขาอะไรแบบเนี้ย แต่เขาก็คงจะเสียใจอะค่ะเพราะจังหวะที่ดิฉันเห็นไปเห็นนะเขาก็คือคือนั่งอยู่นอกกะละมังแล้วก็มองลูกตัวเองแล้วก็ พอดิฉันไปคือเขาก็ตกใจอะค่ะทุกคน เขาก็คงจะเสียใจแหละแต่ดิฉันก็ว่าไปหลายคำนะคะแล้วก็ เขาก็คงไม่รู้เรื่องหรอกแต่คือตอนพูดจังหวะที่เราโมโหอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ คือคือก็โมโหนั่นแหละแต่ไม่ได้แบบว่า เสียงดังใส่เขามากเกินไปเขาก็เขาก็โอเคอะตอนนี้เขาก็ ยังอยู่กับเรานะคะแม่แมวเราก็คิดว่าจะพาไปทำหมันนะคะ เขาก็รู้อ่ะแม่แมวก็น่าจะรู้ว่าลูกตัวเองตาย เพราะว่า เขาให้ลูกดูดนมลูกก็คงไม่ดูดแล้วดูลูกแปลกๆแม่แมวเขาก็น่าจะรู้เลยว่าลูกตายตัวน้องนะคะช่วงตั้งแต่ท้องลงไปหาหางนะคะคือแบนเลยนะคะแบนเลย เพราะแม่เขาค่อนข้างตัวใหญ่นะคะทุกคนวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะเผื่อใครมารับชมคลิปแล้วจะได้รู้ว่าน้องเนี่ยตายแล้วนะคะความจริงอะไม่อยากจะลงด้วยซ้ำคลิปที่แมวตายอะไรแบบเนี้ยแต่คือพอตอนเกิดเราก็ลงไปว่าดีใจแล้วเพราะว่าพอเขาแบบเสียชีวิตแล้วก็คนที่เข้ามารับชมคลิปมันก็มีสี่ห้าร้อยคนอยู่นะคะที่เข้ามาชมคลิป อ่าตอนที่ว่าไปเจอแม่แม่แมวคลอดเนาะ ก็เลย เผื่อว่า เขามี เอฟ ซี ที่ติดตามแมวจรอยู่เผื่อเขาแบบเออสงสัยว่าลูกแมวไปไหนนะคะตอนนี้น้องเสียชีวิตแล้วนะคะทุกคนเราก็สุดวิสัยนะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ มาเล่าให้ฟังค่ะดิฉันก็ ยังโกรธแม่แมวอยู่เลยค่ะ